กาโต้วันนี้กาโต้จะมาทำอะไรกันครับ
มารีวิว
รีวิวของสะสม ไปดูกันเลยของการ์ตูนกับของกาโต้นะคะ พร้อมแล้ว ไปดูกันเลย มาค่ะ เริ่มจากสิ่งแรกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ เนาะชิ้นต่อไปค่ะ Pop It ค่ะ ตอนนี้ก็สั่งไปอีกอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว
อันนี้ก็อาจจะเป็นกระปุกออมสินนี่
กำลังมาส่ง ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นการ์ดแวนการ์ดค่ะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ
อันนี้ก็อาจจะเป็น นี่
อย่าเพิ่งเจ๊ไม่ได้ถ่ายกาโต้เลยนะ เจ๊ถ่ายของเจ๊อยู่แล้วน้องมาเปิดอะไรของเจ๊เนี่ย ปิดโอเค เอาเก็บกาโต้แป๊บนึงนะทุกคน เก็บก่อนครับเดี๋ยวค่อยรีวิวนะ
ดู
อันนั้นเจ๊รีวิวไปแล้ว
ทำไมไม่ถ่ายตาโต้
อันนี้การ์ดแวนการ์ดค่ะ ก็จะมีทั้งหมด2ปึกเนาะ
นี่ค่ะ
อันนี้มีของเลอยู่ด้านหลังด้วย ฝากวางไว้ก่อน การ์ดแวนการ์ดนี่คือมันจะมีแบบว่า59 บาท แล้วก็99 บาท แล้วก็หลักร้อยก็มีนะ นี่ ซื้อมาทำไม ซื้อมาก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก อย่างต่อไปเป็นสิ่งที่เคยเล่นตั้งแต่เล็กๆ แต่ว่าเล่นตอนเล็กๆใช่ไหมเล่นทีไรแบบว่าหัวร้อนทุกทีเลยทุกคน คือสิ่งนี้ค่ะ รูบิกตัวเลขค่ะ เล่นทีไรหัวร้อนเนาะก็ตัวเนาะ อันเนี้ยใครแบบเล็กๆอยู่ เอามาเล่นได้นะ เดี๋ยวจะมีคลิปเล่นด้วยทุกคน น่าจะเล่น EP นี้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ ชิ้นต่อไปค่ะ การ์ดฟูโน่ค่ะ เมื่อก่อนคือแบบเขาฮิตกันมากก็ซื้อมา เนี่ย ก็หนึ่งกล่องประมาณ100 กว่าบาท ตั้งแต่ยังไม่ทำ YouTube เลยอันนี้ นี่ค่ะต่อไป นี่บัดดี้ไฟค่ะ ก็เอาไป เล่นหมดแล้วเนาะ แล้วก็ เศษแคมปัสก็กองไว้ในนี้ต่อไปการ์ดโปเกมอนทุกคนเห็นหรือยังเอ่ย นี่ค่ะ เอากลับหัว
ทุกคนเคยเห็นไปแล้วเพราะกระโต้หยิบมาให้ทุกคนดู
นี่ค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น
กระโต้ช่วยดู
โตช่วยยุ่ง
การ์ด อุ้ยป้าหนูเจอเป็น20 <laughs> หนูบอกไว้
งั้นเราโชคดีเราได้เลย
เดี๋ยวนี่มี10ก็โอ้โหมาไว้ ต่อไป กล่องนี้ด้วยนี่ อีกนี้เลยค่ะ3 นาทีได้หรอ เปิดไม่ออกอะเอ้ย สิ่งนี้จะจำได้เลย เดี๋ยว EP หน้าจะมาเล่นสิ่งนี้กัน ในที่สุดก็ได้พบสิ่งนี้
นี่คือสิ่งอะไร
การ์ดดาบพิฆาตอสูรค่ะ แล้วก็มีแบบแลบๆออกมาในแคมปัส เนาะ ก็ใครอยากเห็นของสะสม ต่อไปไปดูของสะสมของใคร
กระโต้
ไปหยิบของสะสมของกาโต้มาไป
มา กัน
ไม่เอาขนมาวางตรงนี้ หัวนอนมันรก <laughs> นี่กล่องนี้ยังไม่ได้เปิดเลย มันเป็นแบบพวกอุปกรณ์เนี่ย เป็นเหรียญกระดาษเนี่ย เป็นเหรียญพลังติดลบของการ์ดโปเกมอน แล้วก็กำไล
อย่างนี้
สอง แล้วก็ถุงใส่การ์ดหมกอยู่ด้านล่าง
ว่าเราหัว
นี่สวยมากเลย ใส่การ์ดสวยๆเลย ความจริงสามารถใส่กำไลได้ อยากจะมี EP ใส่ของพวกนี้ด้วยเนาะ รอกระโต้ขนของกันเนาะ เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวจะมีการเล่นเลโก้นะทุกคน ถ้าสมมติว่าทำอะไรเสร็จ โอ้โห มาแล้วทุกคน ของสะสมของเราอีกหนึ่งอย่าง กระโต้แล้วอุลตร้าแมนไม่ใช่ของสะสมกระโต้หรอ ฮะ
แต่ของสะสมของกระโต้ก็อาจจะเล่น
กระโต้ก็มีการ์ดนี่อยู่ในถุงสีฟ้า
ของกระโต้ก็อาจจะคือของสะสมของกระโต้ก็อาจจะเล่น
คันนี้
เล่นไม่เล่นมั่ง
ตัว3คันนี้นะทุกคนจะเป็นคัน395 บาท นี่ มีแลมโบแล้วก็อันนี้ภาค2ปะ แล้วก็อันนี้คันในชีวิตจริงน่าจะ 30 ล้าน
ดู หันมา ของสะสมของเรา
ไปดูของสะสมของกระโต้กัน
ของ
ก่อนเลยดีกว่า
สะสมของเราก็อาจจะเล่นไม่เล่นมั่ง
<laughs> ของสะสมส่วนใหญ่เขาไม่เล่นกันหรอก
นี่
โต้มาถ่ายตรงมีแนททำไมอ่ะ ย้ายมาถ่ายมุมเจ๊เร็วปะ เจ๊เคลียร์ที่ให้
นี่ดู
มาถ่ายฝั่งเจ๊บ้าง่
นี
โต้มาถ่ายฝั่งเจ๊ มาถ่ายฝั่งเจ๊
มีพวกเลโก้มีอะไร
ไปถ่ายฝั่งเจ๊
นี
ไหน
่ กลายเป็นนี้
นี่การ์ดนี่ไง
มีลูก
โอ้นี่อะไรเนี่ย มันคือ ป้ายห้อยเสื้อ แล้วมันเป็นกระดาษแข็ง
นี่เจอ
เก็บไว้ ในถุงพลาสติก
รถไฟมีด้วย
รถไฟนี้หาซื้อแทบไม่ได้แล้วนะเนี่ยปะ เดี๋ยวว่าตามเซเว่นช่วงนี้หาซื้อไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย รถไฟเพราะว่าหนูซื้อมานานมา 3-4 ปีแล้วอะ ตั้งแต่เจ๊เด็กๆอะ
ต้องหา อะไรมาต่อกัน
โอ้ โล่กัปตันอเมริกา ในถุงนี้มันคือถุงอะไรเนี่ย
ของมา
โอ้โห ทุกคนอยากจะให้ดูอะไรบางอย่าง การ์ดเยอะมากเลย แวนการ์ดหน้ากากทุเรียนก็มาเนี่ยทุกคนเนี่ย แวนการ์ดหน้ากากทุเรียนไม่ใช่หน้ากากทุเรียนนะ แคมปัส ความจริงหน้ากากทุเรียนเนี่ยทุกคนมันต้องซื้อแยกนะไม่มีให้ อยู่ในเด็กเนาะ
เจ๊ไหนคู่ต่อมันน่ะ
ไม่รู้จะรู้ไหมล่ะ
คู่ต่อมันน่ะงั้นเทออกมาดิ
ไม่ต้องขี้เกียจเก็บอ่ะรีวิวรถกาโต้
ไม่อยากเห็นคู่ต่อมัน
แต่ถ้าเทมาไม่มีอ่ะไรประโยชน์เลยนะ ทุกคนเขาเทบนที่นอนมันไม่มี
ฮะ
อันนี้นี่ ขอแผ่นการ์ดสีดำๆอันหนึ่งดิ นี่สวยมาก อย่าไปโฟกัสแวนการ์ดด้านหลังนี่ สวยมากเลย หาซื้อได้ไหมหาซื้อได้นะตัวนี้ ตาม Lazada ก็มีแต่อันนี้ซื้อที่แบบตามตลาดตอนที่ช่วงที่ยังไม่มีโควิดนะเนาะ เอาผ้าออกให้แป๊บนึง นี่ หนึ่งสองสามอย่า มองไว้
ก็ต้องปัดก็เพราะว่าจะหามัน
เก็บใส่ถุงสีฟ้าเลย เก็บเลยแล้วเดี๋ยวเจเจ
ยัง
ถ้าไม่เก็บเจโกรธแล้วเนาะ ระหว่างที่รอกระโต๊ะเก็บเรามาดูรถของเรากันดีกว่า คัน3คันนี้ที่บอกไปตะกี้เป็น คันที่อยู่ตามหนัง ป้าเห็นนะเตอร์บอกว่าอันนี้มันเป็นภาค2เหรอ เนี่ยบะ เนี่ย ภาค2อะเตอร์บอกอันนี้ภาค1 3คันนี้จะเป็นราคาแบบหลักร้อยเลยนะ395แล้วก็ คันนี้ จะเป็นคันที่ชอบนะคะเนี่ยเหมือนแคทบอยแล้วก็นี้ซีวิกใช่ไหมตัว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซีวิกเหมือนกัน อันนี้เป็นรถอะไรไม่รู้แต่เท่าที่รู้ๆกระโต้ให้เจ๊มา นี่ แล้วก็ XBOX เนี่ยฝากระโปรงเขียนว่า XBOX โฟกัสปะเนี่ย โอเคแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น รถค่ะ รถคันนี้เป็นรถราชาเรโอ ถ้าโควิดไม่มีก็อยากคิดว่าอยากจะเอาไปแข่งเหมือนกัน เนี่ยทุกคนดูสภาพสิคันนี้เหมือนจะเป็นคันแรกที่สะสมเลย นี่ ต่อไปอันนี้ไม่ใช่ Hot Wheels แต่ว่าเป็นมาโจเลต ลืมบอกคันนี้ก็เป็นมาโจเลตคันมาโจเลตจะไว้ด้านหลัง อันนี้ Hot Wheels ค่ะ ถ้าของแท้ดูยังไงดูข้างล่างค่ะ ของแท้จะมีคำว่า Hot Wheels อยู่เนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้ก็ของแท้นะ ซื้อตามเซเว่นส่วนใหญ่ของแท้นะ ก็อันนี้ของแท้เหมือนกันนะ มาโจเลต มาโจเลตดูแล้วแพงกว่า Hot Wheels Hot Wheels คันถูกสุดที่หนูเคยเห็นคือ99 บาทตามเซเว่นแหละ ต้องเก็บเสร็จยังเนี่ย ฮะ
ยัง
งั้นเดี๋ยวรีวิวเสร็จค่อยเก็บกันละกันนะทุกคนอาจจะฉากต่อไปนี้อาจจะรกนิดนึงต่อไปมาดูรีวิวอุลตร้าแมนกันไหม เอาไหม
เราเล่นกันไหม
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยเล่นแต่ถ้าที่รู้ๆว่ารีวิวอะไรก่อนดีอุลตร้าแมนไหม มารีวิวอุลตร้าแมนกัน
เราลอง
เริ่มจากสิ่งแรกอุลตร้าแมนบอกรีวิวอุลตร้าแมนแต่หยิบออกมาได้ไอรอนแมน อ่ะ บอกซิตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง ให้เปิดไฟได้นี่ตอนนั้นอะเปิดไฟได้เปิดไฟได้ พังยัง ฮะ
พังแล้ว
ไหนดูดิต้องกดไหมนี่ เฮ้ยขอยืมหน่อยเอามาเทที่นอนเจ๊อีกแล้วเอามายืมหน่อยต้องกดแบบไม่มีเรียงเปล่า นี่นะทุกคนกดตรงนี้นะ กดจิ้มไปเลย ใครบอกไม่มีไฟนี่ เนี่ยกดตรงนี้ดิเนี่ยเฮ้ยกดตรงนี้ เนี่ย
กดตรงไหน
ต้องกดตรงไหนเลยบอกเจ๊ดิ นี่ไง โล่งกับตัน เมื่อกี้เห็นเท้าขออภัยด้วย อ้าวกล่องอุลตร้าแมนแต่ว่าได้ธานอสมา ใช่ไหม ธานอสเปิดไฟได้อยู่ปะ
เรามาต่อเลโก้กัน
ธานอสก็ยังเปิดไฟได้อยู่ซื้อมาหลายปีแล้วเหมือนกัน ไม่ให้ดูใคร เนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ สว่างมาก โอ้ต่อไป
ทุกคนเรามาต่อ
ไอรอนแมนโอ้ โง่กระโตตรงสวยเลย สวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า ไอรอนแมนแบบพับขาได้ แล้วเราจะมาลองพับให้ดูกันนะ พับขาค่ะ แล้วก็เอาตัวขาเนี่ยเข้ามาเสียบแป๊กตรงนี้ แล้วก็เปิดหน้าตรงนี้ เปิดข้างหน้าตรงนี้เพื่อเอาพับหัวเข้าไป เอาพับตรงนี้ก็แล้วกันนะให้เอาพับหัว โอ้ย โอ้ เจ็บเลย
ทุกคนเรามาต่อปีกกัน
เจ็บเลยนะ
ทุกคนมาดูนี่
โอ้
ตึง
เรียบร้อย กลายเป็นก้อนก้อนหนึ่ง พกพาสะดวกอย่างเงี้ยพกพาอ่ะ โอ้โห ไอรอนแมน เอ้ย อุลตร้าแมนตกมาแล้ว300กว่าบาทใช่ปะโต
ใช่
โอ้เทออกมาเลย โอ้ ตัวนี้ชอบมากเลยตัวนี้
ทุกคนดูนี่ นี่
บักวีโดค่ะ
ทุกคน
เดี๋ยวกระโต้เขานั่งต่ออะไรอยู่ก็ไม่รู้เดี๋ยวรีวิวเสร็จก็ค่อยไปดูก็แล้วกันเนาะ สีสะท้อนมากเลยสีเงินนี่
ต่อซอมบี้ตัวสูง
โอ้ อันต่อไปไม่ถ่ายคลิปนะดูกันรอดูกันนะทุกคนรอหนึ่งสอง หนึ่งสอง มันคือ พี่จระเข้งับงาบทุกคน นี่ค่ะ นี่ เพราะว่ามันคือจระเข้
พ่อเจ้ามานี่ พ่อเจ้ามานี่
กระดูกเต็มที่นอนเลยอะตายแล้ว ต่อไปรีวิว Hot Wheels ต่อไปรีวิว Hot Wheels เด้อ ต่อไปรีวิว Hot Wheels กันนะ ไปดูกันเลยค่ะ รีวิว Hot Wheels
ดีก็เลย
ไปดูกันเลยค่ะว่า Hot Wheels ของกาโต้จะเป็นกันยังไง พร้อมแล้ว ไปดูกันเลย มาโต้ Hot Wheels เดี๋ยวรอเดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นรีวิวตรงนู้นเล่นตรงนู้น มา ว่านี่มันคือ กองทัพรถเล็ก Hot Wheels ของ อ่ะให้เจ้าตัวเขารีวิวไหม ฮะ
อย่ามาอยู่ใกล้กัน
แลมโบนะคะนี่
ฉันหิวอยู่ ฉันกิน
งั้นเรามาลองแบบทำสวยๆ ดีกว่าได้ไหม หนึ่ง สอง สาม จีรี อุปกรณ์บริตม ตวม ตวม ฮิปะกะโรกะตวม ตวม ตวม ฮิปะกะโรกะตวม ตวม ตวม ฮิปะกะโรกะตวม ตวม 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 ตอ ตอ ตม ตอ ตอ ตม ตอ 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 จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ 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 คันนี้เสร็จเรียบร้อย ต่อไปคันนี้
เออ เจ๊ เจ๊ มาดูนี่ก่อน ทุกคนมาดูนี่
โอ้ จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ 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 จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอม จอ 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 จอม เขารีวิวอันนี้กันแล้ว จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ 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 จอม จอ จอ จอม จอ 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 จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ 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 จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม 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 จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม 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 จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ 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 จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ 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 จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ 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 จอม โอ้โห กล้องตก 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 โอ้ กล้องสั่น กล้องสั่น จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ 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 จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอม จอ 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 จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ จอ จอม จอ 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 จอม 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 จุบ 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 ซีวิก จุบ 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 Here we go, right, ตุ้ม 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 โร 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 กะโต โต โต อิกะระกะโต กะโต โต โต อิกะระกะโต กะโต โต โต มาลองถ่ายแบบนี้ดีกว่าทุกคน หนึ่ง สอง อีกาลาก็ลอกระตอมตอมอีอาลาก็ลอกระตอม
โอ้กล้ามโต
ตอม ตอมอีราอีรากระตอมตอม
กล้ามโตเจอตัว
ตอม อีราอีรากระตอม
บายบาย
ตอมตอมตัวต่อไปค่ะทุกคนอีราอีรากระตอมตอมตอมอีราอีรากระตอมตอมตอมอีราอีรากระตอมตอมตอมอีราอีรากระตอม
ตัวนี้
คำต่อไปคำนี้ อีโรก็โรก็ตอมตอมตอมอีโรอีโรตอมตอมอีโรอีโรก็ตอมตอมตอมอีโรอีโรก็ตอมตอมตอมอีโรอีโรก็ตอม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 บ๊ายบายใช่ไหมครับแกโต้บ๊ายบายโอ้โหทุกคนลบไปหมดเลยงั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ
ไม่หรอก
เสร็จคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวไป
เก็บ
<laughs> ลกมากเลยดูสิ จากการถ่ายดีโดดูเมื่อกี้ จากการถ่ายเมื่อกี้ภาพที่มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ภาพที่มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ดูนะหนึ่งสองสามอีไรโรกับตัวตัวอีไรโรกับตัวจอมจั่วเดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวไปไหนกันครับ
ไปที่
ไปเก็บก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนก็บ๊ายบายค่ะ โอ้ no
แยกเก็บคนเดียว
โอ้ no.